สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้เราก็จะ ว่าด้วยเรื่องของการเฉลยแบบฝึกหัดต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ครูจะพยายามเฉลยให้ได้ เก้า ข้อเลยนะคะ ก็คือหน้า สิบหก กับหน้า สิบเจ็ด เลย เพื่อที่ว่าเราจะได้รีบนะคะ ไปถึงเรื่องของเอ่อ การหาค่าเฉลี่ยโดยใช้ตารางแจกแจงความถี่นะคะ คราวนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวอย่างที่ห้านะคะ ตัวอย่างที่ห้าเนี่ย โจทย์เนี่ยเขาจะให้มาในลักษณะเดิมก็คือว่าเขาบอกว่ามีข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยมี ยี่สิบ จำนวนนะคะ หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ได้เท่ากับสี่ แต่ปรากฏว่าผู้อ่านคำนวณผิดไปสองจำนวนนะคะ ก็คือค่าที่อ่านถูกต้อง นะคะ ศูนย์จุดแปด และ สามจุดศูนย์ อ่านเป็น แปดจุดศูนย์ และ ศูนย์จุดสาม ตามลำดับ เห็นไหมคะ เอ่อ จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ถูกต้องของข้อมูลต่อไปนี้นะคะ ในข้อในลักษณะนี้ก็เหมือนเดิมก็คือเรามาพิจารณาก่อนว่าจำนวนที่เขาให้นะคะ จำนวนเนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จำนวนเรามี ยี่สิบ จำนวนถูกป่ะ x bar ที่ผิดใช่ป่ะ ค่าเฉลี่ยที่ผิดก็คือ สี่ ถูกป่ะ หาค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้ได้เท่ากับ สี่ ก็คือเราอ่าน เราอ่านได้ สี่ ใช่ไหม แต่ปรากฏว่า ตัวข้างในอ่านผิดใช่ป่ะ ผิดก็คือ ศูนย์ เอ่อ อ่านผิดก็คือ แปดจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดสาม นะคะ สิ่งที่ถูกก็คือ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ สาม ถูกไหมคะ สามจุดศูนย์ ตามลำดับนะ อันนี้คือขอไปแบบช้าๆนะคะ อ่ะ ต่อ คราวนี้เนี่ยเรามาดูค่ะ ว่าสูตรของการหา ค่า x bar ก็คือ x bar เท่ากับ sigma ใช่ไหมคะ x ส่วนด้วย n ใช่ไหม แต่ว่าในข้อนี้เขาให้ผิดมาถูกป่ะ ซึ่งที่ผิดก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ สี่ ใช่ไหม สี่ กับ x bar ใช่ไหม แล้วก็ส่วน ยี่สิบ เพราะว่ามันมี จำนวนใช่ไหมคะ คราวนี้พอเราแก้ปุ๊บ เราก็จะได้ x bar ที่ผิดเนี่ยมีค่าเท่ากับ เอ่อ ยี่สิบ คูณกับ สี่ ใช่ไหม มีค่าเท่ากับ แปด นั่นเอง x bar ผิดมีค่าเท่ากับ แปด อีตัวนี้หมายถึงว่าตัวเลขที่มันบวกกันเป็นก้อนๆ บวกกันเป็นก้อนๆ บวกกัน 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 บวกกันเนี่ย ในที่นี้ถ้าหากว่าครูวาดรูปให้ชัดเนี่ย อีที่บวกกันเนี่ย มันรวมกันแล้วเนี่ย มันได้เท่ากับแปด แต่ว่าหนึ่งในนั้นมันจะมีตัวที่ผิดสองตัว นึกภาพออกไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่เขาให้หานะคะ อ่ะ ต่อมา พอเราได้ตัวที่ผิดปุ๊บ เราก็ต้องมาแก้ให้มันถูกต้อง ถูกต้องไหมคะ ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ถูกต้องคืออะไร ค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ถูกต้องก็คือสิ่งที่ อ่าครูให้อย่างนี้นะ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ให้โค้ดว่าถูกเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่สับสน ดังนั้นเรามาพิจารณาช้าๆค่ะ ตัวที่ถูก ตัวที่ถูกหรือตัวที่ผิดก่อน ตัวที่ผิดก่อน ตัวที่ผิดตั้งก่อนก็คือ แปด จุด ศูนย์ ถูกป่ะ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ สิ่งที่เราทำก็คือเราจะต้องเอาตัวที่ผิด ผลรวมที่ผิดทั้งหมดมาตั้งใช่ไหม เหมือนในเครื่องคิดเลขใช่ป่ะ อันนี้คูณผิดเป็นแปดสิบ ขอโทษทีค่ะ ก็คือเอาตัวที่ ผลรวมคือตัวเนี้ยที่ก้อนเนี้ยที่ครูวาดรูปเมื่อกี้มาตั้ง แล้วก็กดเครื่องคิดเลขลบออกใช่ไหมคะ ลบตัวที่ผิดที่อ่านออกก็คือแปด แล้วก็ลบด้วย ศูนย์จุดสาม หลังจากนั้นเราก็บวกเพิ่ม ศูนย์จุดแปด กับ สาม เข้าไป อีกก้อนนี้เป็นค่าที่ถูกนะคะ อีกก้อนนี้เป็นค่าที่ ผิดนะคะ ผิดความจริงแล้วเนี่ยผิดทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะคะ คราวนี้พอเสร็จปุ๊บเราก็ส่วนด้วยอะไรเหมือนเดิม ซิกมา x ส่วนด้วย n เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดห้า นะคะ ส่วนด้วย ยี่สิบ นะคะ ซึ่งตัดทอนปุ๊บก็จะเท่ากับ สามจุดเจ็ดเจ็ดห้า นั่นเอง นะคะ นักเรียนสังเกตเห็นว่าเราจะใช้วิธีการคิดหลักการคิดที่เหมือนเหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างอีกนะคะ ในการหาค่าเฉลี่ยนะคะ เลขคณิตนะคะ ที่อ่านผิดนะคะ ให้มันถูกต้อง แต่โจทย์ในลักษณะนี้เนี่ยเขาไม่ได้ถามแล้วว่าอีค่าที่ผิด ค่าเฉลี่ยที่ถูกมันคือเท่าไหร่ แต่เขาถามว่าข้อมูลชุดนี้มีกี่จำนวน สิ่งที่โจทย์หาก็คือค่า n นั่นเอง ใช่ไหม คราวนี้เรามาดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ โจทย์ให้มาว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตใช่ป่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ ห้า อันนี้ครูอ่านตามโจทย์ก่อนเลยนะคะ ต่อมา ผู้คำนวณได้อ่านข้อมูลผิด แปลว่าอันเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่ผิดใช่ไหมคะ คราวนี้อ่านที่ผิด ค่าที่อ่านถูกต้องเป็นสาม แต่อ่านเป็นแปด เพราะฉะนั้นค่าที่อ่านอันนี้ก็คือผิดตัว x ที่มันอยู่ข้างในรวมๆๆกัน ถูกไหม แล้วก็ ค่าที่ถูกก็คือ สามนะคะ ดังนั้นแล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตนี้คำนวณใหม่ คำนวณใหม่ถูกต้องได้ สี่จุดห้า เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่า x bar ที่ถูก ก็คือ สี่จุดห้า นางคำนวณใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ตั้งไว้ที่โจทย์ให้อะไรมา คราวนี้พอเราได้มาปุ๊บหัวเราก็จะโล่งๆ พอเราโล่งๆเสร็จปุ๊บเราก็มานั่งดูว่า เอ๊ะ สูตรการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรนะ เอาตัวตั้งมาตั้งเลยค่ะ x bar เท่ากับ sigma x ส่วนด้วย n แต่ตอนนี้สิ่งที่เขา ให้มาเยอะที่สุดแทบจะครอบคลุมที่สุดคือค่าเก่าก็คือค่าที่มันผิดถูกปะ ใช่ปะค่าเก่าคือค่าที่มันผิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วมันได้เท่ากับเท่าไหร่ก็มี x bar ที่ผิดก็คือห้า sigma x ส่วน sigma x เรารู้ไหมเราไม่รู้เราใส่เอาไว้ n เรารู้ไหมเราไม่รู้เราใส่เอาไว้ใช่ป่ะ อ่าอันนี้ก็เป็นผิดถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเรารู้อย่างเดียวก็คืออะไรคะเรารู้อย่างเดียวว่า เอ่อ x bar ที่ผิดก็คือห้าเราต้องการหาค่าเฉลี่ยที่ถูกเราต้องการหาข้อมูลชุดนี้มีกี่จำนวนแล้วก็ เหมือนกับแก้สมการเอาไว้เป็น ห้า เอ็น แบบนี้ ก็คือติด n เอาไว้ก็คือ x bar ที่ผิด x bar ที่ผิดเท่ากับห้าคูณ n นะคะคราวนี้ x bar ที่ถูกคืออะไร x bar ที่ถูก คิดคล้ายๆกัน x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n นะคะแล้วก็ถูกเหมือนกันโจทย์ให้อะไรมา ให้ สี่จุดห้า มาใช่ป่ะ แล้วก็ให้ x bar ถูก เขียนผิดเลย ถูกนะคะส่วนด้วย n แบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะได้เท่ากับ สี่จุดห้า n นะคะเป็น x bar เอ่อ sigma x ที่ถูกต้องนั่นเองพอเราได้อันนี้มาปุ๊บ เราตั้งเลยค่ะเราตั้งก็คือผลรวมเหมือนเราตั้งข้อที่ที่ผ่านมาตรงนี้นะคะก็คือเอา x bar เอ่อ sigma x ที่ถูกนะคะจะได้เท่ากับ sigma x ผิดนะคะ ลบกับค่า x ที่ผิดแล้วเราก็เพิ่มค่า บวกกับค่า x ที่ถูกเข้าไปแทนค่าลงไปมันก็จะได้เท่ากับ สี่จุดห้า ใช่ไหมเพราะว่าก้อนเนี้ย มันเป็นแบบนี้ถูกไหมล่ะใช่ไหม สี่จุดห้า ตามที่เราแทนค่าไว้นะคะ n นะคะเท่ากับ ห้า n นะคะที่เป็น ค่าผิดแล้วก็ลบด้วยค่าที่อ่านผิดก็คือแปดแล้วก็บวกค่าจริงๆก็คือสามแก้สมการออกมานะคะ เอ่อ อันนี้ ถ้าครูสลับที่สลับปุ๊บมันก็จะเป็นห้านะคะแล้วก็เป็น ศูนย์จุดห้า n นะคะสลับที่ย้ายฝั่งเพื่อไม่ให้มันติดลบนะคะดังนั้นแล้วค่า n ค่า n เดียวมีค่าเท่ากับ อันนี้คูณอยู่ ใช่ป่ะ ศูนย์จุดห้า คูณอยู่ย้ายมาหาร ถ้าอยู่อยู่ ห้าส่วนด้วย ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ยถ้าอยู่อยู่ ศูนย์จุดห้า คูณอยู่ย้ายมาหารนะคะพอทำเบ็ดเสร็จปุ๊บค่า n มีค่าเท่ากับเพื่อความรวดเร็วเนาะมีค่าเท่ากับสิบนั่นเอง ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะคะ ขอลองกดเครื่องคิดเลขหน่อย ห้า เท่ากับสิบนะคะห้า เท่ากับสิบเอาไม่ ทำไงนี่เท่ากับสิบพอดีนะคะโอเคถูกต้องนะคะผ่าน เพราะฉะนั้นค่า n เท่ากับสิบช้าๆนะขอไปช้านิดนึงนะกลัวว่าถ้าไปเร็วเกินไปแล้วนักเรียนจะไม่ทันนะคะ ข้อเจ็ดค่ะข้อมูลชุดหนึ่งนะคะนับครั้งแรกได้ยี่สิบสี่ คำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้แปดนะคะหลังจากนั้นนับใหม่พบว่าแท้ที่จริงแล้วมีข้อมูลยี่สิบห้าคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้ แปดจุดสอง จงหาว่าข้อมูลที่นับตกหล่นครั้งแรกมีค่าเท่าใด นะคะในลักษณะนี้ก็อืมคล้ายๆกับการอ่านผิดนั่นแหละนะคะใช้คำว่าคล้ายกันลองมาฟังนะคะลองมาฟังช้าๆว่ามันแตกต่างกันตรงไหน ข้อข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยเขานับครั้งแรกใช่ป่ะ ก็คือข้อมูลชุดนี้นับครั้งแรก ครูใช้คำว่าครั้งที่หนึ่งนะคะได้เท่ากับยี่สิบสี่ ซึ่งค่า x bar ของครั้งที่หนึ่งเท่ากับแปดนะคะคราวนี้นับครั้งที่สองนับใหม่ นับใหม่นะคะได้ แปดจุดสองนะคะ ขอโทษ นับใหม่ เขาบอกว่าหลังจากนั้นพบว่าแท้ที่จริงมีข้อมูลยี่สิบห้า n เท่ากับยี่สิบห้า ใช่ป่ะ แล้วก็ค่า x bar ครั้งที่สองเท่ากับ แปดจุดสอง แบบนี้นะคะคราวนี้เรามาพิจารณาค่ะเอ่อสูตรของการหาค่าเฉลี่ยคือซิกมาใช่ไหมครั้งที่หนึ่ง เท่ากับเอ่อซิกมา x ส่วน n ซึ่งมันเป็นครั้งที่หนึ่งทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วก็จะแทนค่าได้เท่ากับแปดแล้วก็เป็นซิกมา x ครั้งที่หนึ่งส่วนด้วย n ที่ได้คือยี่สิบสี่ ดังนั้นแล้ว ซิกมา x ครั้งที่หนึ่งมีค่าเท่ากับแปดใช่ป่ะคูณกับยี่สิบสี่เท่ากับเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองอันนี้ครูคิดมาเลยนะเพราะว่าครูอยากให้มันเร็วนะคะนักเรียนสามารถกดเครื่องคิดเลขตามได้นะคะ คราวนี้เนี่ยค่าอันใหม่ก็คืออะไร ค่าอันใหม่ก็คือค่าครั้งที่สองเนี่ยมีค่าเท่ากับเอ่อ six sigma x อันใหม่ก็คืออันที่สองส่วนด้วย n ก็คืออันใหม่ใช่ไหมคะแทนค่าตามที่โจทย์ให้มันก็คือ แปดจุดสอง ใช่ป่ะเท่ากับ sigma x ส่วนด้วย n ตัวใหม่ เพราะฉะนั้นแล้ว ครั้งที่สองมีค่าเท่ากับ แปดจุดสอง ใช่ไหมคูณกับ ยี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ สองร้อยห้า นั่นเองนะคะคราวนี้เนี่ยพอเราได้ข้อมูลสองค่ามาแล้วเราหาค่าที่หายไปได้แล้วก็คือเอาค่า x ที่หายไปเนี่ย x ตกหล่นนะ x ตกหล่นมีค่าเท่ากับ ผลรวมอันที่สองลบกับผลรวมครั้งที่หนึ่งซึ่งก็จะได้เท่ากับตัวนี้ลบกับหนึ่งเก้าสองนะคะมันก็จะเท่ากับสิบสามนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะข้อแปดต่อเลยนะคะค่าเฉลี่ยข้อมูลนะคะยี่สิบจำนวนเนาะเป็นสามสิบถ้าผลบวกของข้อมูลนะคะสิบสองจำนวนนั้นเป็นสี่ส่วนห้าข้อมูลมียี่สิบข้อมูลนะแต่เขาบอกว่าเอาผลบวกของสิบสองข้อมูลมาบวกกันเป็นสี่ส่วนห้าของผลบวกข้อมูลทั้งหมดแล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตข้อมูลที่เหลือเท่ากับเท่าใดอ่านผิวเผินเหมือนงงนะคะแต่ครูจะไปแบบช้าๆนะครูกลัวมากว่าจะอธิบายไม่รู้เรื่องเนาะช้าๆนะเอ่อนักเรียนคะถ้าหากว่าวาดเป็นแผนผังเป็นแผนภาพข้อมูลมันมียี่สิบจำนวนอ่าแต่ว่าเขาเขาอาจเขารวมมาแค่นี้เป็นสิบเป็นสี่ส่วนห้านึกออกไหมแต่ว่าค่าเฉลี่ยทั้งหมดของข้อมูลยี่สิบจำนวนหมายถึงว่าข้อค่าเฉลี่ยรวมเนี่ย x bar เนี่ยเท่ากับสามสิบอันเนี้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะดังนั้นแล้วเขาถามว่าค่าเฉลี่ยของข้อมูลที่เหลือคือหมายถึงว่าอีข้อมูลที่เหลือตรงเนี้ยค่า x bar เท่ากับเท่าไหร่เข้าใจป่ะเข้าใจอารมณ์ป่ะส่วนอีตัวเนี้ยเขาให้มาแล้วว่า x bar ของตัวเนี้ยสิบสองเนี่ยเท่ากับสี่ส่วนห้านะคะนึกภาพออกไหมนะถ้าไม่ออกนักเรียนกอกลับไปนะเดี๋ยวมันจะไม่ทันโอเคเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะข้อที่หนึ่งโจทย์ให้อะไรมาโจทย์บอกว่าค่า x bar อีตัวยี่สิบจำนวนน่ะซิกมา x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n เนี่ยอีตัวเนี้ยเท่ากับสามสิบ n เนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบจำนวนใช่ป่ะเดี๋ยวกันนะ อืม n มียี่สิบ x เนี่ยเท่ากับสามสิบเพราะฉะนั้นแล้ว เท่ากับ หกร้อยเนาะก็คือเอา ยี่สิบไปคูณกับสามสิบได้เท่ากับหกร้อยตัวนี้นะคะอันนี้เป็นเบสิกนะคะก็คืออันนี้ตั้งไว้อันนี้คือสิ่งที่เรา พอจะหาได้นะคะคราวนี้เรามาดูต่อค่ะผลบวกข้อมูลสิบสองจำนวนอย่างที่บอกว่ามียี่สิบเมื่อกี้แผนภาพ ที่ครูเขียนให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ่อข้อมูลของยี่สิบจำนวน อันนี้บวกกันเท่ากับตัวนี้ถูกต้องไหมก็คือหมายความว่าไงอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นซิก ซิกมาอ่า ซิกมา x i ใช่ป่ะโดยที่ i มีค่าตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบสองเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่มีค่าเท่ากับ อืม สี่ส่วนห้านะคะ มีค่าเท่ากับสี่ส่วนห้า แล้วก็ของซิกมา i เท่ากับหนึ่งถึงยี่สิบใช่ป่ะแล้วก็ xi นะซึ่งอีก้อนเนี้ย อีก้อนเนี้ยอีก้อนเนี้ยก็คือ x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n นั่นเองก็คือหมายถึงว่าอีก้อนเนี้ยมันก็คือตัวเนี้ยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราหา xn ได้เท่ากับ สี่ส่วนห้าใช่ไหมคะคูณกับเอ่อ ยี่สิบกับ สามสิบซึ่งก้อนนี้ความจริงแล้วมันก็คือเอ่อ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ซึ่งเราคิดออกมาแล้วว่ามันคือหก หกร้อยใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้คือคืออธิบายให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะไม่รู้ว่าชัดเจนยิ่งขึ้นหรือเปล่าลองค่อยๆดูไปนะคะแล้วก็ตัดทอนนะเพราะฉะนั้นแล้วคำตอบก็คือสี่ร้อยแปดสิบนั่นเองหลังจากนั้นพอได้มาปุ๊บเขาบอกว่าหาค่าเฉลี่ยข้อมูลที่เหลือดังนั้นแล้วเนี่ย เราก็ได้แล้วนะก็คือก็คืออะไรก็คือว่าซิก มานะคะตั้งแต่ i ตั้งแต่หนึ่งสิบ ขอโทษ เดี๋ยวก่อนนะขอคิดก่อนนะว่าจะอธิบายยังไงให้หนูเข้าใจ ครูจะไม่ใช้ภาษาคณิตศาสตร์ครูจะอธิบายแบบครูฝ้ายเนี่ย นักเรียนขานักเรียนเห็นจำนวนสองก้อนนี้ไหม จำนวนสองก้อนเนี้ย ถ้าเป็นแผนภาพก็คือจำนวนเนี้ย ผลรวมอันเนี้ย มันยังไม่ใช่ค่าเฉลี่ยเนาะมันจะเป็นเอ่อผลบวกอีกก้อนเนี้ยมีค่าเท่ากับตัวนี้ถูกไหมส่วนอีกก้อนเนี้ยทั้งอันมีค่าเท่ากับตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราจะหาค่า เอ่อค่าที่มันเป็น x bar ที่เหลือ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 นะคะเอ่อ sigma x ที่เหลือเนี่ยก็คือเราเอา หกร้อย ลบกับสี่ร้อยแปดสิบนะคะมันก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแบบนี้ อันนี้เป็นการหาค่า หาค่าเนี้ย ที่เหลือ ก็คือตั้งแต่ เอ่อ i ตั้งแต่เท่าไหร่ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สิบสามถูกไหมก็คือตัวที่สิบสาม อันนี้อธิบายแบบครูนะ อันนี้จะเป็นเชื่อมโยงคณิตศาสตร์นะ i มีค่าตั้งแต่ตัวที่สิบสามไปจนถึงตัวที่ยี่สิบก็คือตั้งแต่ตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมันมีทั้งหมดแปดตัวสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบมีทั้งหมดแปดตัวนะคะไปจนถึงยี่สิบโดยที่ xi ตัวนี้ มันก็จะมีค่าเท่ากับ เอ่อ i เท่ากับหนึ่งจนถึงยี่สิบนะคะ xi ตั้งแล้วก็ลบด้วย i เท่ากับหนึ่งจนถึงสิบสองที่โจทย์ให้มานะคะแล้วก็เป็น xi แบบนี้อันนี้มันก็จะได้เป็นตัวเลขออกมาก็คือหกร้อยเนาะลบด้วยสี่ร้อย แปดสิบมันก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบพอได้ตัวนี้มาปุ๊บเข้าสูตรหา ค่า x bar ตัวที่เหลือได้เลยค่ะ x bar ที่เหลือ ที่เหลือ เหลือนะคะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมันเหลือกี่ตัวเหลือแปดตัวเหลือแปดตัวก็คือแปดตัวตรงนี้ เนี่ยเหลือแปดตัวตรงนี้นะคะมันก็จะได้เท่ากับ สิบห้านั่นเองนะคะ สิบห้านั่นเอง โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินกลัวเหลือเกินนะคะวันนี้ใช้เวลาเยอะนิดนึงนะคะสงสัยจะได้แค่เก้าข้อนะคะแล้วเดี๋ยวจะขอ อนุญาตนะคะ อัดทั้งหมดสองคลิปละกันเนาะ ข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ละกันค่ะเดี๋ยวครูจะต้อง ไปสอนเข้าคลาสนะคะเขาบอกว่ากำหนดข้อมูลนะคะ หนึ่ง x หนึ่ง x สอง x สาม ไปจนถึง xn ถ้าหากว่า ซิกมา i ตั้งแต่หนึ่งจนถึงแปดโดยที่เป็น xi ยกกำลังสองเท่ากับสิบหกดูดี อันนี้เป็นสัญลักษณ์แล้วนะ i ยกกำลังสองเท่ากับสิบหก แล้วก็ หนึ่งถึงแปด i บวกสามยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แล้วจงหาค่าเฉลี่ย ของข้อมูลชุดนี้ข้อนี้ไม่มีอะไรยากเลยค่ะใจเย็นๆนะคะเราดูพิจารณาดูว่าเอ่อตัวเลขในวงเล็บไหนที่ควรค่าคู่ควรแก่การแปลงออกมามากที่สุดซึ่งคำตอบคือวงเล็บนี้ค่ะเป็นวงเล็บใหญ่ ให้เรามอง ว่าอันนี้มันคือตัวเลขตั้งแต่หนึ่ง ไปจนถึงแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็คือเป็นข้อมูลตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงแปดดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็พิจารณา เท่ากับหนึ่งจนถึงแปดใช่ป่ะเราก็เป็น xi บวกสามทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เราแปลงข้างในออกมานะคะเราแปลงข้างในออกมามันก็จะกลายเป็นซิกมา แล้วก็แปลงออกมาเลยก็คือข้างในก็เป็น xi ยกกำลังสองใช่ไหมบวกด้วยหก xi แล้วก็บวกด้วยเก้านะคะอันนี้แปลงอ่ะบางคนไม่เข้าใจว่าแปลงยังไงสมมุติว่านี่เป็นกระดาษทดนะข้างนอก xi บวกสามทั้งหมดยกกำลังสองหมายถึง xi บวกสามคูณกับ xi บวกสามแบบนี้แล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะ หน้าคูณหน้า xi กำลังสอง หลังคูณหลัง สาม สาม เก้าเห็นไหมคะ สาม สาม เก้า ใกล้คูณใกล้ก็คือ สาม xi ไกลคูณไกลก็คือ สาม xi เอามาบวกกันก็จะได้เท่ากับ หก xi แบบนี้เห็นไหมคะ ช้าๆนะอ่ะเสร็จปุ๊บพอได้ตรงนี้มาปุ๊บให้คุณทำไงคะ คูณกระจายเข้าไปเลยคูณทุกตัวเข้าไปเลยคูณทุกตัวคูณทุกตัวเข้าไปเลย อย่าลืมเครื่องหมายด้วยนะว่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่มันก็จะได้ว่า ซิกมา i เท่ากับหนึ่งถึงแปดโดยที่ตัวแรกเป็น xi ยกกำลังสองใช่ไหมแล้วก็บวกด้วยหก อ่าซิกมา i เท่ากับหนึ่งถึงแปด หก xi แบบนี้เห็นไหมคะแล้วก็บวกด้วยซิกมา i เท่ากับหนึ่งถึงแปดแล้วก็เป็นเก้าแบบนี้เท่ากับหนึ่งร้อย แปดสิบ สี่ พอได้ตรงนี้ปุ๊บเราพิจารณาดูต่อเลยค่ะ ในก้อนนี้ในบรรทัดนี้นะคะ เราสามารถแทนค่าอะไรลงไปได้บ้าง ในก้อนนี้นักเรียนเห็นไหมคะว่ามันเข้าเข้าแก๊ปเลยใช่ป่ะ เห็นไหมว่ามันเข้ากันเลยมันเท่ามันเข้ากันเลยก็คือเอ่อตัวนี้จะมีหน้าตาก็คือสิบหกดังนั้นแล้วเราแทนค่าไปเลยทำให้เป็นรูปสำเร็จมันก็จะเท่ากับสิบหกใช่ป่ะบวกด้วยอันนี้มันอยู่คู่กันเราถีบมันออกมาข้างหน้าตัวหนึ่งก็คือตัวหน้านะคะแล้วก็เพื่อให้มันดูง่ายขึ้นแล้วก็เป็นซิกมาเอ่อ i เท่ากับหนึ่งถึงแปด xi แบบนี้นะคะ บวกด้วยเอ่อ i เป็นค่าคงที่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหนึ่งถึงแปดก็คือมีทั้งหมดแปดตัวดังนั้นก็คือเอาแปดไปคูณกับเก้าได้เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะคะ ช้าๆแก้สมการเกือบจะเสร็จละมันก็จะเท่ากับ xi แบบนี้นะคะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ลบสิบหกแล้วก็ลบเจ็ดสิบสองนะคะตามลำดับนะคะคราวนี้มันก็จะได้เท่ากับเอ่อหกแล้วก็เป็นซิกมานะคะ i เท่ากับหนึ่งถึงแปดนะคะ xi เขียนลำบากลำบนมากเลยนะคะเท่ากับเก้าสิบหกแล้วก็ย้ายข้างไปเป็นซิกมา i เท่ากับหนึ่งถึงแปด xi นะคะมีค่าเท่ากับเก้าสิบหกส่วนหกเท่ากับสิบหกนะคะพอเราได้ตัวนี้ออกมาปุ๊บเราก็พิจารณาได้แล้วเอ่อซิกมา i เท่ากับหนึ่งถึง i เนี่ยแปลว่ามันมีค่าคงตัวมันมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่คะมีทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยแปดจำนวนใช่ป่ะก็คือมีตั้งแต่หนึ่งจนถึงแปดดังนั้นแล้ว n ค่าเฉลี่ย x x bar เท่ากับซิกมา x ส่วนด้วย n แบบนี้ถูกต้องไหมดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะได้เท่ากับ x bar เท่ากับซิกมาก็คือสิบหกใช่ป่ะส่วนด้วย n ก็คือแปดดังนั้นเราก็จะได้เท่ากับสองนั่นเองค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่ากับสองค่ะโอเคนะคะวันนี้เฉลยละเอียดนิดนึงอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะถ้าหากว่ายังไงมีคำถามสงสัยสามารถ inbox มาถามได้หรือว่าถามในคาบได้เลยนะคะแต่ครูเชื่อว่านักเรียนของครูเก่งไม่น่าจะไม่น่าจะเข้าใจยากเนาะแล้วสำหรับสัปดาห์หน้าเอ่อในคลิปหน้าถัดไปนะคะก็จะเป็นการเฉลยอีกสี่ข้อแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาขึ้นตารางแจกแจงความถี่กันการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตโดยใช้ตารางแจกแจงความถี่กันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย